ไปทางลงถ้ำนาคา จากตีนเขาขึ้นมาสุดเขาแปดร้อยเมตร แล้วก็มีแวะ ถ้ำผาขาวไปกับสี่ร้อยเมตรรวม หนึ่งกิโลสองร้อยเมตรนะครับใช้เวลาไปสามสิบห้านาที อันนี้ทางเข้าถ้ำนาคา ขึ้นมาชุดแรก ถึงคนแรก ยังไม่มีใครตามมาเลยก็เลยต้องไปคนเดียว เจ้าหน้าที่บอกว่าไปเลย อ่ะลองดู <coughs> นี่ฮะ วันนี้ฝนตกแรงมากนะครับก่อนขึ้นมา โอ้ มีทางไปเว้ยลงไหมเนี่ย ตรงก่อน สวยนะ ลึกลับ แบบอ๋อ อ๋อนี่คือสุดครับ ต้องเลี้ยว ถ่ายแผนดูช้าๆแล้วกัน แดดไม่ร้อนแต่ว่าฝนตก ทางขึ้นลื่นมากครับ รองเท้าแตะอย่าใส่มานะครับหารองเท้าที่มันเกาะดีๆมีทางแยกอีก นี่มีพระอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา มุดเข้าไปข้างในก่อน ว้าว สวยนะ เขาเป็นผา เฮ้ย เอาตรงๆนะ กลัวหลง อ๋อไปไม่ได้ โอเค มันมีทางให้ไป เรื่อยๆครับ แนะนำอย่ามาคนเดียวนะ ต้องจำให้ได้ด้วย นี่ทางลอดขึ้นอ๋ออันนี้ก็ เดี๋ยวไปดูอีกนิดครับ ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับ เป็นทางตัน ดูเป็นเกล็ดเหมือน เกล็ดพญานาคฮะ ดูเหมือนแบบงู งูกำลังนอนขดเนี่ยเนี่ย ขอถ่ายรูปก่อน อ๋อตรงนี้ที่เขาถ่ายรูปกัน อ่ามีคนขึ้นมาละ คนที่สองละ ขึ้นถึงตรงข้อละครังครับ เออ เนี่ย ลื่นด้วย โอ้ เฮ้ยนี่ก็ทางตัน ลงมีลื่น ลงไงวะเนี่ย นี่นะฮะ สุดถ้ำนาคาแล้ว นี่ทางกลับโอเค ขอถ่ายรูปกัน ออกจากถ้ำนาคาครับ ฝนตกด้วยนะ เปียกหมดแล้ว เปียก คนมาถึงกันแล้ว เจดีย์หลวงปู่วัง ตรงไป